เอ้ยมีเสียงด้วย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยมีเสียงด้วย เจ๊เฮ้ยใส่รองเท้าแล้วมีเสียง เฮ้ย แล้วก็ มีเสียงด้วย เอ๊ะ เอ๊ะขยับเลยฮึบ เอ้ย มีเสียงด้วยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเจ๊ เฮ้ยตึ๊ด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  อ่ะสนุกแหละ อ่ะสนุกแหละ เฮ้ย โอ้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  เด็กก็มีเสียงด้วย โอ้ โอ้ โอ้รองเท้า ก็รองเท้ารองเท้ามีเสียง เอ๊ะ โป๊ะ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 อือ โป๊ะโป๊ะโป๊ะว้าวว้าว ดู ตื่นเต้นตื่นเต้น แล้วก็มานี่ มานี่มานี่ งงงง เอ๊ะ เอ๊ะมีเสียง มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วป๊ะเป๊ะป๊ะเป๊ะป๊ะเป๊ะ เอ้ยป๊ะเป๊ะป๊ะเป๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อึบอึบ อึบโอ้ อึบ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  ได้แล้วได้แล้ว เย้ เอ้ย ฝึกใส่รองเท้าครับ สนุกเปล่า เอ้ย ว้าว้าว้าใส่รองเท้าแล้วตึ๊ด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 ใส่รองเท้าเดินไม่เป็น เออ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 มีเสียงด้วย ไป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 ยัง ไปอ่าอืม ก็ ไปสักไก่ <laughs> เอ้ยเดินกลับมาเดินกลับมา เดินกลับมาเดินกลับมา มามา มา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 หามามา เอ๊ะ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 ว้าว มามามา ตึ๊ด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 อาย เย้ เย้ คึบคึบ <laughs> เลี้ยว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  เออเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เออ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 